ไว้อาลัย สรุปชัด นายกไม่ห้ามน้องต้นข้าว ไขข้อปฏิบัติให้แฟนคลับรับทราบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามข่าวดัง ในวันนี้เราจะมาสรุปและตอกย้ำถึงความชัดเจนของแนวทางการปฏิบัติสำหรับภาคเอกชนและประชาชน ในห้วงเวลาของการไว้อาลัยตามมติล่าสุดของคณะรัฐมนตรีครับ ความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรี ไม่ห้ามจัดงานแต่ต้องสำรวม ความคลุมเครือเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมรื่นเริงได้คลี่คลายลงแล้วครับ โดยนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกมายืนยันด้วยตนเองในวันนี้ 25 ตุลาคม 2568 ว่า นายกย้ำไม่ห้ามจัดงานรื่นเริง ยึดความเหมาะสม งานแต่งงานบวชจัดได้ตามประเพณี ส่วนร้านเหล้าเปิดปิดได้ตามปกติ แต่อย่าจัดเต็มแม็ก เชื่อว่าวุฒิภาวะของผู้ประกอบการรู้ว่าต้องระดับไหน นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรมว.มหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนของมติครม.ที่ขอความร่วมมือภาคธุรกิจบันเทิงและสถานบันเทิง งดหรือลดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงตามความเหมาะสม ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้สั่งห้าม ภาคเอกชนจัดงานรื่นเริงหรือคอนเสิร์ต ขณะนี้มีความชัดเจนแล้ว เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงแล้วว่าไม่ได้มีการห้ามอะไรที่เกินงาม เมื่อถามว่ามีข้อสงสัยจากภาคประชาชนว่า งานแต่งงานหรืองานบวชสามารถดำเนินการได้หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่า อะไรที่เป็นประเพณีก็ปฏิบัติตามปกติ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถมีได้เป็นปกติอยู่แล้ว เมื่อถามว่ามีการกำหนดเวลาเปิดปิดหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทำได้เหมือนเดิม แต่ได้รับการรายงานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาว่า ทางผู้ประกอบการทั้งหลายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ ที่พวกท่านพยายามที่จะไม่ทำให้เป็นโทนหนัก และพยายามทำให้เหมาะสมกับสถานการณ์ รวมถึงพยายามจะประกาศให้ผู้ที่มาใช้บริการ หรือมาร่วมกิจกรรมรับทราบ ว่าขณะนี้อยู่ในห้วงเวลาในการถวายความอาลัย เพื่อให้เข้าใจจะได้ไม่เต็มแม็ก โดยจะมีการถวายพระเกียรติก่อนการแสดง ก็ขอขอบพระคุณในการให้ความร่วมมือ และมั่นใจว่าผู้ประกอบการทั้งหลายใช้ดุลยพินิจในทางที่เหมาะที่ควรได้ ส่วนที่ประชาชนตั้งคำถามถึงเกณฑ์ของคำว่าความเหมาะสมนั้นอยู่ตรงไหน นายกรัฐมนตรีระบุว่าก็ต้องใช้ดุลยพินิจเราก็ไม่ได้ไปกำหนด แต่คิดว่าแต่ละกิจกรรมก็ต้องใช้ดุลยพินิจได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการ หากเรามีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เราก็ควรรู้ว่าที่จะต้องระดับไหน ผมเชื่อในวุฒิภาวะของผู้ประกอบการ และพี่น้องประชาชนชาวไทยอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีกล่าว เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันในทางปฏิบัติ ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังน้องต้นข้าวสุปรียา ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงแฟนคลับอย่างละเอียด โดยอ้างอิงถึงมติครม.และข้อปฏิบัติที่ชัดเจนครับ น้องต้นข้าวระบุว่า ตามมติที่ประชุมครม.วันที่ 25 ตุลาคม 2565 เห็นชอบตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ความตอนหนึ่งว่า ทั้งนี้ขอความร่วมมือสถานบันเทิงและสถานบริการต่างๆ งดหรือลดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงตามความเหมาะสม เป็นระยะเวลา 30 วัน หนูขออนุญาตเรียนแจ้งพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทราบว่า ในช่วงเวลาแห่งความอาลัยนี้ กิจกรรมหรืองานฉลองต่างๆ ที่หนูเคยได้รับการติดต่อไปทำการแสดง ให้เป็นไปตามดุลพินิจของทางคณะเจ้าภาพ ผู้จัดงานหรือหน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้อง ในการประสานดำเนินการขออนุญาตตามความเหมาะสมในบริบทของแต่ละพื้นที่นั้นๆครับ รวมถึงการประกาศยกเลิก หรือเลื่อนการจัดงานในแต่ละงานด้วย หากมีการเปลี่ยนแปลง หรือช่วงเวลาแห่งความอาลัยสิ้นสุดลง หนูจะมาเรียนแจ้งให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงได้ทราบต่อไปค่ะ สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าเด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ครอบครัวและทีมงาน น้องต้นข้าวระบุอีกว่า หลักปฏิบัติเกี่ยวกับคำประกาศไว้ทุก1 ปี ไม่งดจัดงานแต่ง งานบวชจัดได้ตามปกติ งดชัยโย งดดื่มฉลอง งดเปเปอร์ชูตงดจุดพลุ ในเดือนแรก งดงานรื่นเริงในที่กว้าง เช่น เลี้ยงโต๊ะจีน 100 โต๊ะ พร้อมวงดนตรีเต็มวง แต่สามารถจัดได้ในแบบที่เรียกว่าจัดงานภายใน แขกไม่เยอะ การไว้อาลัย1 ปี ระบุไว้เป็นข้าราชบริพารในพระราชสำนัก และข้าราชการประชาชนทั่วไป ไม่ได้บังคับขึ้นอยู่กับดุลยพินิจตามความเหมาะสมกาลเทศะที่พึงปฏิบัติตามหลักปฏิบัติเกี่ยวกับคำประกาศไว้ทุก1 ปี ประเพณีลอยกระทงให้จัดตามประเพณีท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา เช่นทำบุญตักบาตรปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ตามประเพณีของแต่ละท้องถิ่น งดเว้นการประกวดนางนพมาศและการจัดคอนเสิร์ต ส่วนการเฉลิมฉลอง เช่น จุดพลุ ตะไล ดอกไม้ไฟ ควรจุดอย่างระมัดระวัง และจุดในสถานที่เหมาะสม และได้รับอนุญาตจากทางราชการ เทศกาลกฐินให้พิจารณาตามความเหมาะสม งดเฉพาะส่วนที่เป็นมหรสพหรือความบันเทิง แต่ยังสามารถจัดงานตามประเพณีได้ โดยการปฏิบัติในการถวายผ้ากฐินพระราชทาน ให้ตั้งโต๊ะหมู่ ตั้งเครื่องราชถวายถักรการ มีพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพถวายราชสักการเหมือนเดิม บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ส่วนประเพณีอื่นๆ เช่น คริสต์มาสดำเนินการได้ตามความเหมาะสม วันขึ้นปีใหม่เน้นการสวดมนต์ข้ามปี ตรุษจีนให้เป็นไปตามประเพณีคนไทยเชื้อสายจีน และประเพณีสงกรานต์ดำเนินการตามประเพณีท้องถิ่น ส่วนการจัดงานรื่นเริงดำเนินการได้ แต่ควรมีความเหมาะสมเป็นไปตามบริบทของแต่ละพื้นที่ ให้ยกเว้นการจัดคอนเสิร์ต สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือ ข้อปฏิบัติที่ระบุว่า ให้ยกเว้นการจัดคอนเสิร์ตในช่วงเวลาที่กำหนด ขณะที่กิจกรรมอื่นๆ มีความยืดหยุ่นครับ งานมงคล เช่น งานแต่งงานบวชจัดได้ตามปกติ แต่งดการเฉลิมฉลอง เช่น งดไชโย งดดื่มฉลอง งดเปเปอร์ชูต งดจุดพลุ งานประเพณี เช่น งานลอยกระทง สามารถจัดได้ตามประเพณีท้องถิ่น ทำบุญตักบาตรปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ ตามประเพณีของแต่ละท้องถิ่น งดเว้นการประกวดนางนพมาศ และการจัดคอนเสิร์ต เทศกาลกฐิน จัดงานตามประเพณีได้ แต่งดเฉพาะส่วนที่เป็นมหรสพหรือความบันเทิง สรุป ดุลยพินิจคือหลักปฏิบัติสำคัญ โดยสรุปแล้วการสื่อสารจากภาครัฐและภาคเอกชน ต่างยืนยันในหลักการเดียวกันคือ การใช้ดุลยพินิจในการประคับประคองทั้งเศรษฐกิจ และการแสดงความอาลัยไปพร้อมกันครับ ท่านนายกย้ำชัดเจนว่ารัฐไม่ได้ไปกำหนดเกณฑ์ความเหมาะสมที่ตายตัว แต่เชื่อมั่นในวุฒิภาวะของคนไทยและผู้ประกอบการทุกคนครับ ขอให้ทุกท่านใช้ดุลยพินิจในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยความสำรวม เพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดครับ
สุดท้ายนี้แถลงการณ์นายกรัฐมนตรีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต เชิญชวนชาวไทยน้อมรำลึกส่งเสด็จให้ทรงสถิตสถาพรในทิพวิมาน แอดมินช่องทำข่าวดังขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ